พรหมชาลสูตร ตอน จูฬศีล ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชน ปุถุชนตรงนี้หมายถึงคนที่ยังมีกิเลสหนา ที่เรียกเช่นนี้เพราะบุคคลประเภทนี้ยังมีเหตุก่อให้เกิดกิเลสอย่างนานานับประการ เมื่อกล่าวยกย่องตถาคต ก็พึงกล่าวด้วยเรื่องเล็กน้อยต่ำต้อยเพียงเรื่องระดับศีลเท่านั้นคือ ปุถุชนเมื่อกล่าวยกย่องตถาคตก็จะพึงกล่าวว่า 1. พระสมณโคดมทรงละ ทรงเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ วางทันทาวุธและศัสตราวุธ มีความละอายมีความเอ็นดู มุ่งหวังประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ 2. พระสมณโคดมทรงละ ทรงเว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ รับเอาแต่ของที่เขาให้ มุ่งหวังแต่ของที่เขาให้ ไม่ทรงเป็นขโมย เป็นคนสะอาดอยู่ 3. พระสมณโคดมทรงละพฤติกรรมอันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ ประพฤติพรหมจรรย์ เว้นห่างไกลจากเมถุนธรรมอันเป็นกิจของชาวบ้าน 4. พระสมณโคดมทรงละ ทรงเว้นขาดจากการพูดเท็จ คือตรัสแต่คำสัตย์ ดำรงความสัตย์ มีถ้อยคำเป็นหลักเชื่อถือได้ไม่หลอกลวงชาวโลก 5. พระสมณโคดมทรงละ ทรงเว้นขาดจากคำส่อเสียด คือฟังความจากฝ่ายนี้แล้วไม่ไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อทำลายฝ่ายนี้ หรือฟังความฝ่ายโน้นแล้วไม่มาบอกฝ่ายนี้เพื่อทำลายฝ่ายโน้น สมานคนที่แตกกัน ส่งเสริมคนที่ปรองดองกัน ชื่นชมยินดีเพลิดเพลินต่อผู้ที่สามัคคีกัน ตรัสแต่ถ้อยคำที่สร้างสรรค์ความสามัคคี 6. พระสมณโคดมทรงละ ทรงเว้นขาดจากคำหยาบ คือตรัสแต่คำไม่มีโทษไพเราะน่ารัก จับใจ เป็นคำของชาวเมือง คนส่วนมากรักใคร่พอใจ 7. พระสมณโคดมทรงละ ทรงเว้นขาดจากคำเพ้อเจ้อ คือตรัสถูกเวลา ตรัสคำจริง ตรัสอิงประโยชน์ ตรัสอิงธรรม ตรัสอิงวินัย ตรัสคำที่มีหลักฐาน มีที่อ้างอิงมีที่กำหนด ประกอบด้วยประโยชน์เหมาะแก่เวลา 8. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการพรากพืชคามและภูตาม 9. พระสมณโคดมเสวยมื้อเดียว ไม่เสวยตอนกลางคืน ทรงเว้นขาดจากการเสวยในเวลาวิกาล เวลาวิกาลในที่นี้หมายถึงผิดเวลาที่กำหนดไว้ คือตั้งแต่หลังเที่ยงวันจนถึงเวลาอรุณขึ้น 10. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการฟ้อนรำ ขับร้อง ประโคมดนตรีและดูการละเล่นที่เป็นข้าศึกแก่กุศล 11. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการทัดทรง ประดับตกแต่งร่างกายด้วยพวงดอกไม้ของหอมและเครื่องประทินผิวอันเป็นลักษณะแห่งการแต่งตัว 12. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากที่นอนสูงใหญ่ 13. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการรับทองและเงิน 14. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการรับธัญญาหารดิบ ธัญญาหารดิบหมายถึงธัญชาติที่มีเมล็ดมีเปลือกสมบูรณ์ พร้อมที่จะงอกได้เช่นข้าวเปลือก 15. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการรับเนื้อดิบ 16. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการรับสตรีและกุมารี 17. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการรับทาสหญิงและทาสชาย 18. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการรับแพะและแกะ 19. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการรับไก่และสุกร 20. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการรับช้างโคม้าและลา 21. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการรับเลือกสวนไร่นาและที่ดิน 22. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการทำหน้าที่เป็นตัวแทนและผู้สื่อสาร 23. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการซื้อขาย 24. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการโกงด้วยตาชั่ง ด้วยของปลอม และด้วยเครื่องตวงวัด 25. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการรับสินบน การล่อลวงและการตลบตะแลง หรือ 26. พระสมณโคดมทรงเว้นขาดจากการตัดอวัยวะ การฆ่า การจองจำ การตีชิงวิ่งราว การปล้นและการขู่กรรโชก จูฬศีล จบ ต่อไปฟังตอน มัชฌิมศีล